อาจารย์ทำนายคร่าวๆคนเกิดปีกุล วันที่สิบเดือนหนึ่ง ปีหกแปดหน่อยค่ะไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้ทำนายปีนักกษัตริย์นะไม่ได้ทำนายแบบนั้นนะ ไม่ทำนายอนาคตเลยนะผมอะ ดูดวงมาเนี่ยแทบไม่พูดถึงอนาคตเลย <laughs> อย่างเขามาถามเมื่อก่อนสมัยก่อนเขามาถามเขาก็บอก ช่วงเดือนเดือนสองเดือนนี่แหละอย่างเงี้ยก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้นะแบบนี้นะอย่างเงี้ย ต้องต้องทำแบบนี้นะก็บอกแค่นี้แหละแต่แต่จะมาบอกว่าแบบ ปีนักกษัตริย์ปีนี้จะเป็นยังไงอย่างเงี้ย หรือว่าราศีนี้ราศีนี้จะเป็นยังไงเนี่ยผมไม่ได้ดูแบบนั้นนะ คือแบบ ผมจะจะดูดวงเมื่อก่อนดูดวงแล้วก็สอดแทรกทำไงให้เขาถือศีล แล้วก็ทำทานเจริญสติภาวนาอะไรประมาณเนี้ยก็จะแทรกตัวเนี้ยเข้าไป บางบางคนแบบดูดวงจนแบบหลงมากเลยเมื่อไหร่ก็ถามว่าจะรวยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ผมก็พยายามพูดไงแบบอืม ถ้ารวยต้องแบบนี้นะต้องแบบนี้ต้องสวดมนต์นะต้อง เอ่อ ทำสมาธินะอย่างเงี้ยต้องทำทานนะอย่างเงี้ยต้องช่วยเหลือคนนะอย่างเงี้ยก็บอกไปประมาณนี้ <laughs> ก็เรารับเขารับได้แค่นี้ไง ก็เราต้องดูเป็นคนเป็นคนไปนะไม่ใช่ว่าจะใส่ธรรมะให้ทุกเรื่องทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้นะอินทรีย์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะถ้าเขามาถามในทางโลกเงี้ยอยู่ดีจะพูดธรรมะสอนสอนสอนเนี่ยก็แบบ มันมันไม่เข้าหัว <laughs> ก็เอาแค่นี้ไปก่อนอย่างเงี้ยนะเอาสวดมนต์เอาทำทานไปก่อนอย่างเงี้ย ก็มันก็ต้องแบ่งเป็นเลเวลนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าทางธรรมก็ด่าเขาโง่หมดเงี้ยไม่ถูกต้องนะ <laughs> การทำนายดวงแบบที่เกิดช่วงวันนี้ถึงวันนี้เป็นราศีอะไร ก็เป็นราศีนะวันที่นี้ถึงวันที่นี้นะเป็นราศีนะเป็นดาวอาทิตย์นะ ก็อันเนี้ยผมไม่ดูนะไม่ดูนะเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นดวงไง ดูไปมันก็ไม่ตรงไง <laughs> ถ้าเป็นแบบลัคนาก็คำนวณตามเว็บต่างๆก็ใช่นะ ลัคนาแม่นกว่าใช่ครับลัคนาแม่นกว่าเพราะว่าเป็นเป็นเป็นเวลาตกฟากของเรานะมันก็จะจะฉายได้หมดเลยนะว่า อดีตเราเป็นยังไงครอบครัวเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นยังไงคู่ครองเป็นยังไงจะรวยไหมเงี้ยพื้นดวงมันบอกได้หมดเลยนะ บอกได้หมดเลยก็คือแบบเหมือนสแกนกรรมตัวเอง <laughs> เราเกิดมาในชาตินี้เรามีกรรมอะไรบ้างเนี่ยพื้นดวงมันบอกหมดแหละมันบอกหมดแหละ ก็แบบถ้าพื้นดวงแบบดาวการเงินไม่ดีเงี้ยมาถามว่าจะรวยเมื่อไหร่ก็แบบ ปาดเหงื่อ <laughs> ทำทานทำบุญมาแค่นี้จะเอารวยเหรอเงี้ยมันก็แบบมันก็เห็นแล้วอ่ะมันก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วอย่างเงี้ย ก็นะก็ผมก็เรียนไว้เพื่อศึกษานี่แหละศึกษานิสัยใจคอคนศึกษา กรรมของคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยจะแก้ไขปัญหายังไงอย่างเงี้ยเออถ้าเราเจอแบบนี้เราจะทำยังไงอย่างเงี้ยก็ ก็เรียนเพื่อศึกษาชีวิตนะไม่ได้เรียนเพื่อแบบ ไปโอ้อวดใครไปทายใคร ให้ใครมานับถือเงี้ยไม่ทำ <laughs> สมัยก่อนนะ ผมก็เลยติดป้ายไงเมื่อก่อนดูดวงใครทุกข์อย่างเงี้ยเออถ้าทุกข์ก็มาดูนะถ้ามีความสุขโน่นนั่นนี่ไม่ต้องมา <laughs> ไม่รับดูดูแต่เรื่องทุกข์อย่างเงี้ยจะได้คุยกันได้ไง <coughs> ส่วนมากพวกนี้มาดูหมอนะไม่ใช่มาให้หมอดูนะ พวกที่ไม่เดือดร้อนอะไรไม่มีเรื่องทุกข์อะไรแต่อยากดูเฉยๆอย่างเงี้ย แม่นหรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ <laughs> ผมก็ไม่ยุ่งกับพวกนี้นะ ไม่ไม่ดูแบบนั้น อาจารย์ถ้าเราถือศีล แต่อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง ที่ฆ่าหมูฆ่าไก่ เขาไม่คิดจะหยุดด้วยเราจะจัดการตัวเองไงครับไม่ต้องไปสนใจนะก็ปล่อยเขาทำไปนะปล่อยเขาทำไปไม่เกี่ยวกับเรานะไม่เกี่ยวกัน <laughs> ก็เราก็ไปทำงานอย่างอื่นนั่นแหละ <coughs> ก็ไม่ต้องไปยุ่งแค่นั้นแหละนะของใครของมันนะแบบนี้ ถ้าถ้าช่วยได้ก็บอกว่าให้เขาทำบุญ <laughs> ถ้าเรื่องถ้าเรื่องหมูเนี่ย เรื่องหมูเรื่องไก่เรื่องเนื้อเนี่ยจะต้องทำบุญนะต้องทำบุญถ้าไม่ทำยังไงก็ป่วยนะป่วยแน่นอนนะ ส่วนมากจะป่วยในเรื่องของภายในนะอวัยวะภายในเนี่ยจะป่วยแล้วแต่ว่ามันจะเอาอะไร จะเป็นโรคที่รักษาไม่หาย หมอตรวจไม่เจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรเงี้ยเออนะโรคเกี่ยวกับหมูกับไก่กับเนื้อนะ ที่เป็นสัตว์บกประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเป็นพวกสัตว์ทะเลเนี่ยจะเกี่ยวกับขานะ แปลกเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าถ้าเป็นเกี่ยวกับกรรมจากการ เกี่ยวกับอาหารทะเลนะพวกปลาหมึกพวกกุ้งพวกหอยอะไรพวกเนี้ยที่เป็นอาหารปลาทะเลนะ ก็จะตั้งแต่ตั้งแต่สะโพกลงมานะ เรื่องขาเรื่องสลักเพชรเรื่องสะโพกอย่างเงี้ยเรื่องหัวเข่าอย่างเงี้ยเนี่ย ก็ <laughs> ก็เป็นกรรมนะผมก็เจอมาหลายคนแล้วแหละ แบบปวดขาปวดน่องมา ปวดลงข้างขามาเนี่ยผมก็บางทีมันหนักๆไงเราก็เห็นนะ ทำอะไรมาเงี้ยทำอาชีพอะไรตอนแรกเขาบอกขายอาหารเจเงี้ย ก่อนหน้านั้นแหละเงี้ย ขับสิบล้อส่งอาหารทะเล <laughs> เป๊ะเลยนะ เป๊ะเลย ก็ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้แหละ ก็บอกเขาเอารายได้ไปทำบุญนะสักห้าเปอร์เซ็นต์ก็มันก็จะช่วยได้นะเหมือนเจ้าสัวซีพีไง เจ้าสัวซีพีโอ้โหวันหนึ่งกี่ชีวิตใช่ไหม <laughs> เขาก็สร้างวัดสร้างวาไงเจ้าสัวเขาเขาไม่ค่อยบริจาคคนเท่าไหร่เขาแบบ เอาให้วัดอย่างเดียวนะให้วัดอย่างเดียวก็คือมัน มันมันใช้กรรมตรงนี้ได้ไวนะ ก็เขาก็รู้เนาะ <laughs> แต่เขาก็เขาก็ทำบุญนั่นแหละ แต่มาก็พูดเรื่องเรื่องดวงนะผมพูดได้ทุกเรื่องนะ พูดได้ทุกเรื่องแหละ ก็คือ จะพูดศาสตร์อะไรก็ได้นะหรือว่าพูดอภินิหารอะไรก็ได้นะแต่จะไม่สอนให้คนหลงนะ ก็แค่รู้ไว้เฉยๆว่ามันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ย แต่แต่ไม่ให้สอนให้ท่านหลงไปทางนั้นไปเอาเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ทำนะไม่ทำ ก็ต้องดึงดึงเข้ามาสู่ทางธรรมถ้าอยากรู้มากกว่านั้นอยากเห็นอภินิหารต่างๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ต้องปฏิบัติธรรมนะ เน้นให้มาปฏิบัติ <laughs> แล้วท่านจะรู้เองนะแบบอืมจริงไหมจริงไหมอย่างเงี้ยตามที่ผมพูดนะนะ อะไรอะไรจริงอะไรไม่จริงอย่างเงี้ยมันก็พิสูจน์ได้หมดแหละ ถ้าเราปฏิบัติภาวนาถึงนะครับ